นะคะ เป็นโฮลวีตนะคะ ดีต่อสุขภาพนะคะ แล้วก็มีลูกเกดมีวอลนัทนะคะ ทำไม่ยากนะคะ แล้วก็นุ่มๆฟูๆด้วยค่ะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีทำกันเลยค่ะ
แม่บ้านตุรกีสวัสดีค่ะ
ขั้นแรกนะคะ เราจะมาทำแป้งเชื้อกันก่อนนะคะเปิ้ลใส่น้ำเย็นนะคะ ลงในอ่างผสม จากนั้นนะคะ เดี๋ยวจะตามด้วยยีสต์นะคะ เปิ้ลเก็บยีสต์แบบนี้นะคะ ไล่อากาศให้หมด แล้วม้วนนะคะ เปิดรูเล็กๆไม่เยอะ ยีสต์ค่ะหนึ่งส่วนสี่ช้อนชานะคะ นิดเดียว จากนั้นนะคะเปิ้ลใส่แป้งทำขนมปังไปค่ะ แล้วใช้มือนวดเลยค่ะ รวบให้เป็นก้อนค่ะ ไม่ต้องเนียนไม่ต้องอะไร จะเป็นก้อนๆแบบนี้นะคะ ชื้นๆ ไม่แฉะแต่ก็ไม่ได้แห้งมาก พักไว้ในตู้เย็นนะคะ ข้ามคืนนะคะ แปดถึงสิบห้า ชั่วโมงนะคะ ถ้าจะพักในอุณหภูมิห้องนะคะ ถ้าใครรีบนะคะ ประมาณ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมงค่ะ ขั้นแรกนะคะ เปิ้ลจะแช่ลูกเกดนะคะ นี่เป็นลูกเกดกับเปลือกเอ่อส้มแห้งนะคะ แช่ในน้ำร้อนค่ะ เปิ้ลจะแช่ทิ้งเอาไว้ สิบถึงสิบห้า นาทีนะคะ ก่อนที่เราจะสะเด็ดน้ำแล้วนำมาใช้นะคะ ส่วนถั่ววันนี้นะคะ เปิ้ลใช้วอลนัทนะคะ เปิ้ลสับเล็กนะคะ เปิ้ลซื้อแบบที่เขาสับมาเรียบร้อยแล้วนะคะ นะ ใครจะคั่วก่อนหรือไม่คั่วก็ได้นะคะ วอลนัททานดิบได้ไม่มีปัญหาค่ะ นะคะ เดี๋ยวเราแช่ลูกเกดครบเวลาแล้ว แล้วเราก็สะเด็ดน้ำซับให้แห้งค่ะ นี่คือแป้งที่เปิ้ลแช่ไว้เมื่อคืนนะคะ เดี๋ยวเราจะเอาออกมานะคะ เปิ้ลจะใช้ทั้งเย็นๆเลยนะคะ นะนี่นะ ที่เรานวดเอาไว้นะ เนี่ย กูเต้นเขามาเอง เห็นไหมคะ กูเต้นเขามานะ เปิ้ลจะใช้ทั้งเย็นๆเลยนะคะ เอาแป้งออกมาจากโถค่ะ ใส่โถใหญ่ หรือใส่ในอ่างผสมนะคะ ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ ฉีกเขาจะติดติดไม่เป็นไร ฉีกให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ จากนั้นนะคะ ใส่น้ำลงในอ่างผสมค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ ไม่เป็นไร น้ำตาลทรายค่ะ ใช้มือคนให้ละลายนะคะ น้ำตาลทราย น้ำมันพืชค่ะ ตามด้วยยีสต์นะคะ แป้งทำขนมปังค่ะ แป้งโฮลวีตค่ะ นะ จะเห็นว่าคนละสีกันนะคะ เกลือค่ะ จากนั้นนะคะ นวดค่ะ นวดให้เข้ากันดีนะคะ มันนวดจนเขารวมก้อนกันดีแล้วนะคะ นะ นวดสลับฟาดไปเรื่อยๆนะคะ ติดมือเล็กน้อยนะคะ พอเขารวมก้อนกันดีแล้วนะคะ เปิ้ลจะ ใส่ลูกเกดและผลไม้แห้งที่เราสะเด็ดน้ำแล้วลงไปนะคะ ตามด้วยถั่ววอลนัทค่ะ จากนั้นนะคะ เปิ้ลใช้ยืดพับนะคะ ใครมีเครื่องก็นวดให้เข้ากันได้เลยนะคะ จนกว่าเขาจะยืดไม่ค่อยออกแล้วนะคะ เนี่ย พับไปเรื่อยๆเขาจะยืดเริ่มยืดไม่ออกเป็นก้อนแล้วก็ใช้ได้ค่ะ นะคะ มันจะ มีลูกเกดหล่น นะคะ เดี๋ยวจะพักแป้งเลยนะคะ เวลาพักแป้งนะคะ ดูขนาดให้ขึ้นเป็นเท่าตัวนะคะ ไม่จับเวลานะคะ อยู่ที่ราวๆ สี่สิบห้า นาทีถึง หนึ่งชั่วโมงครึ่งนะคะ แล้วแต่อุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านนะคะ พักแป้งค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เขาขึ้นมาเยอะเลยนะ เดี๋ยวเราเอาออกมาแบ่งก้อนกันค่ะนะคะ เปิ้ลใช้แป้ง เอ่อ แป้งทำขนมปังนะคะ โรยเล็กๆนะ โรยที่โต๊ะด้วยนะคะ จะเป็นแป้งทำขนมปังแป้งอเนกประสงค์ก็ได้ที่ที่ใช้โรยนะคะ มาค่ะ เดี๋ยวเราจะชั่งนะคะ แล้วแบ่งเป็นหกก้อนนะคะ แบ่งคร่าวๆก่อน เมื่อแบ่งแป้งเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะคลึงกลมพักเอาไว้ คลึงกลมนะคะ เมื่อคลึงกลมทั้งหมดแล้วนะคะ คลุมผ้าค่ะ พักเอาไว้ให้กลูเตนคลายตัวสัก สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาขึ้นรูปกันนะคะ หยิบขึ้นมาทีละก้อนนะคะ นี่จะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสนะคะ
J
ด้านค่ะ
Y Y Y
ถ้ามีฟองอากาศแบบนี้นะคะ เจาะออกค่ะ ม้วนค่ะ เก็บตะเข็บ จากนั้นวางเรียงบนถาดอบค่ะ เมื่อขึ้นรูปเสร็จแล้วนะคะ นำไปพักให้ขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะ หลังจากพักแป้งไปประมาณครึ่งทางแล้วนะคะ ให้เริ่มวอร์มเตาเอาไว้ได้เลยค่ะ พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะ แล้วมันก็วอร์มเตาไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ ก่อนอบนะคะ เราจะโรยด้วยแป้งค่ะ ด้านบนบางๆนะคะ แป้งทำขนมปังนะคะ หรือแป้งสาลีอเนกประสงค์ก็ได้ เมื่อโรยเสร็จแล้วนะคะ เปิ้ลจะใช้มีดโกนนะคะ นะ ใครไม่มีก็มีดทำครัวก็ได้นะคะ กรีดค่ะ จะมีตรงส่วนที่เขาติดถั่วหรือลูกเกดก็อาจจะกรีดยากเล็กน้อยนะคะ แต่ก็กรีดเบาๆนะคะ ลากเบาๆอย่ากดแรงนะคะ เดี๋ยวขนมปังยุบนะคะ มีดคมๆจะลากง่าย จากนั้นนะคะนำเข้าอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะ เขาก็จะเป็นลายประมาณนี้นะคะ นะ เดี๋ยวเรารอขนมปังเย็นนะคะ เรามาดูเนื้อด้านในกันค่ะ ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe นะคะ กดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เปิ้ลด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะ จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะ วันนี้ก็ลากันไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ